ทีาคิดว่างบาอกว่างเป็นยังพวกกูว่สิ่อกไปดินนอกเมืองไป็นเพวกกูบอกนั่นล่ะมึงไปกับมูรถอ๋อเป็นอีหยงกูแวกไปอืมมึงหาก็าซื้อกล้องใหม่มาตัวบนนั้นนะ่ะวิวโคตรงามเลยแด คั้งมันไปมึงต้องได้ทายทุ่งน้ำหลายๆเลยแหละมึงสนใจ,จอีรอีป่ะเดี๋ยวกูคิดมาก่อนว่าแต่มึงก็ม้มาซูสี่กูด้วย,ยกูก็ยังไปลองต้องใหม่ซื้อสิมี่อย่งอ๋อว่ะมันเก่งกับมึงกูแค่อยากซื้ออไปน้ำซื้อทีไปก็ไปไม่อยากไปก็ต้องไป มันบอ่อแล้วมึงหมักบอ่อหม<า>ัมกหมักแล้วเขาจะเบอกดีๆน้ำกัดแล้วมันบอ่อหมักคนหมักเว้ยกูไม่เถึงมันหมักวิวพุ่นสวนหน้ามึงนี่กูกะโอเคขึ้นมาหน่อยหนึ่งอืมก็ดีอยากไทยคงกับว,วิวบอเดี๋ยวกูไทยแหะ ทายเป็ดเถาะบอกกูปรเฟชร์ชนอลแล้วเสื้อใจกูนะมาทายให้ทำทายหูมือเสือมันคือมือดนะแบดบเบิร์หว่เปิดฝากล้องกับกดออนยอมือซื้อกี่นี่นะมามา